สวัสดีปีใหม่ 2567 นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ลิเวอร์พูลเราอยู่จ่าฝูงไปจนจบฤดูกาลเลยค่ะ เปิดศักราชใหม่เลยนะคะลิเวอร์พูลค่ะจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคืนนี้เตะกันตี3ไปเลยจ้าพรุ่งนี้ใครทำงานบ้าง สำหรับลิเวอร์พูลเราค่ะ ตอนนี้ดำรงเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่นะคะ มีอยู่ 42 แต้มแข่งไป 19 นัด ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าเตะนัดที่ 20 แล้วนะคะ คะแนนเนี่ยเท่ากับลิเวอร์พูลเลยแต่ประตูได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่า คือตอนนี้ประมาทใครไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ วิลล่าก็คือแบบไซส์ซอกคอแล้วนะล่าสุด แมนซิตี้ก็ไม่แผ่วเช่นเดียวกันค่ะ เตะไป 19 นัดมี 40 แต้มนะคะ ส่วนอาร์เซนอลขอบคุณนะที่รอเรา เมื่อคืนก็พ่ายให้กับฟูลแลม 2 ประตูต่อ 1 นะคะทำให้อาร์เซนอลแข่งไป 20 นัดมี 40 แต้มตอนนี้อยู่อันดับ 4 ส่วนทางฝั่งคู่แข่งเรานะคะนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับ 9 ค่ะ มีอยู่ 29 แต้ม มาดูในเรื่องของความพร้อมนะคะลิเวอร์พูลได้ข่าวดีค่ะ จะได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กลับมาแล้วนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่า วันนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า เพราะว่าทางวาตารุเอนโดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีแผ่วเลยนะคะ ส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะคะ หน้าเก่าๆก็จะเป็นโจมาติปเตียโกคันทาร่าโรเบอร์ซันไบเซติชนะคะ รวมไปถึงคอสตาซิมิกาด้วยค่ะ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะ ยังต้องเผชิญกับวิกฤตผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บ เยอะแยะมากมายยังเป็นหางว่าวเลยนะคะ อย่างนิปโปเมอร์ฟี่ฮาวิบานโจวิลล็อกเอนเดอร์สันจามาร์เซลโอ้เยอะแยะค่ะทุกคน ไหนจะโตนาลี่ด้วยนะคะ ที่โดนโทษแบนยาวๆ ตอนนี้โอ้โห วิกฤตอย่างหนักเลยนะคะ ในเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยนะ พักหลังก็คือแบบแพ้รัวๆเลยนะคะ5นัดหลังแพ้ไป 4 แล้วก็ชนะได้ 1 นัดเท่านั้น ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเรา 5 นัดหลังก็ยังทำได้ดีนะคะ ชนะไป 3 หลุดเสมอไป 2 นะคะ ก็ถือว่ายังไม่แพ้นะคะด้านของ Head to Head ที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ย 5 นัดหลังลิเวอร์พูลเอาชนะได้รวดเลย แต่กว่าจะเอาชนะได้นั้น โอ้โห บอกเลยว่าหืดขึ้นคอมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ใช่เกมที่ง่ายอย่างแน่นอนเลย ในเกมที่แล้วนะคะที่ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลค่ะ ไปเยือนนิวคาสเซิลนะ และโดนนิวคาสเซิลนำก่อนด้วยเกมนั้นเฟอร์จิลฟานไดได้ใบแดงค่ะลิเวอร์พูลเหลือ 10 คน และโดนนำอยู่ 1-0 เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้โดยเทพดาวินนูนเยตุติค่ะ ยิงเบิ้ล2ในช่วงท้ายเกมช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จโอ้ สะใจมากเกมนั้น เกมค่ำคืนนี้ก็เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะคะ ยังไงก็ยังคิดว่า ลิเวอร์พูลจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้อย่างแน่นอนนะคะ เรียกความมั่นใจในแอนฟิลด์กลับมาให้ได้นะคะ เพราะว่า โอ้โหสองนัดที่ผ่านมานี้หลุดเสมอแมนยูเสมออาร์เซนอลในบ้านนะคะ เกมนี้ต้องกู้หน้าป้อมปราการแห่งแอนฟิลด์กันค่ะทุกคน เอาเป็นว่าการเจอนิวคาสเซิลไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ถึงแม้ว่าในเรื่องของขุมกำลังเขาก็ยังขาดผู้เล่นเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงฟอร์มการเล่นที่ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ว่าเกมนี้เขาก็น่าจะใส่สุดแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่มันมากๆ เอาเป็นว่าคืนนี้คิดว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ที่ 2-1 แล้วกันค่ะ เสียวๆ